ค่ะวันนี้มาอยู่กับ T&P BIKE SHOP นะคะ วันนี้จะพามาชม Yamaha M-slaz ปี 2016 สีดำ รถบ้านมือเดียวเอกสารเล่มเขียวชุดโอนครบนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราจะพามาชมรอบๆคันกันนะคะ คันนี้แจ้งก่อนนะคะว่าไม่มีประวัติล้มชนนะคะ ไม่มีล้มหนักหรือชนนะคะ รับซื้อจากเจ้าของโดยตรงเลยนะคะคันนี้ ชุดสีสวยนะคะคันนี้เดี๋ยวดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ คันนี้เครื่องเดิมๆนะคะ รถเดิมๆจะมีแต่งแค่ กระจกกับ มือเบรกมือคลัตช์นะคะ นอกนั้นก็เดิมสนิทเลยนะคะ ชุดสีสวยเลยนะคะนี้ ก็จะมีของแต่งแค่ประมาณนี้นะคะ กาดหม้อน้ำ มือเบรกมือคลัตช์แล้วก็กระจกแต่งแค่นี้นะคะ นอกนั้นก็เดิมทั้งหมดนะคะ ก็จะมีน็อตแต่ง ชุดสีด้านขวาสวยนะคะ เดิมๆโรงงานเลย ด้านท้ายก็ สวยนะคะ ไม่มีรอย ชุดสีสวยทุกจุดนะคะคันนี้ อันนี้มาดูด้านซ้ายนะคะ ชุดสี ไม่มีรอยล้มนะคะอันนี้ สวยเลยเงาๆนะคะ แล้วก็มาดู ชุดสีด้านฝั่งซ้ายนะคะ ไม่มีตำหนิล้มเลยนะคะคันนี้อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะคะ คันนี้ดอกยางก็ยังพอได้นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูเอกสารเล่มเขียวนะคะ คันนี้กุญแจ2ดอกนะคะ เล่มเขียวชุดโอนครบ ภาษี หมด 18 ตุลาคม 66 นะคะ ก็ยังได้อีกหลายเดือนนะคะ หน้า 18 ไม่มีประวัติล้มชนนะคะ ก็จะมีแค่แจ้งใช้รถแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์นะคะ อันนี้รถมือเดียวนะคะ เจ้าของมือเดียว นี่นะคะกุญแจ2ดอก จอมีติดฟิล์มกันรอยมาให้ด้วยนะคะ เลขไมล์ 31,000 กิโลนะคะ ไมล์แท้นะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องกันดูนะคะ คันนี้เครื่องเย็นนะคะ คันนี้เครื่องเดิมนะคะ ไม่ดังไม่ควันนะคะ ระบบไฟติดครบ เดี๋ยวเรามาดูระบบไฟกันก่อนนะคะ ไฟเลี้ยวขวา หน้า ไฟเลี้ยวขวาหลังนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายหน้า ไฟเลี้ยวซ้ายหลังนะคะ ไฟสูงไฟต่ำติดครบ แต่ดังนะคะ โอเค เดี๋ยวลองเบิ้ลเครื่องกันดูนะคะ คันนี้เครื่องดีนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook Open ทีพันนะคะ เบอร์โทรติดต่อ 0651230568 LINE ID 0895804268 ค่ะ